ความเสี่ยงของธุรกิจถั่วงอกอีก 2 ข้อนะครับ จริงๆเนี่ยถั่วงอกปัญหามันมากมายนะครับ ความเสี่ยงหลายด้านมากนะฮะเรื่องที่ผมจะเล่าวันนี้ก็จะเป็น 2 ข้อย่อยๆของความเสี่ยงนะครับ ซึ่งมันจะส่งผลต่อกำไรกับต้นทุนการผลิตอ่ะมันจะสอดคล้องยังไงนะครับ เดี๋ยวลองไปดูข้อแรกนะฮะจริงๆเนี่ยมันจะเป็นเรื่องของอัตราการงอกนะครับ อย่างสมมุติว่าวันนี้เราคำนวณต้นทุนว่าถั่วงอกเราต้องงอก1ต่อ10มันก็จะได้ยอดถั่วงอกตามที่เราต้องการที่จะไปส่งลูกค้า แต่วันดีคืนดีเนี่ยไม่รู้ปัญหาเมล็ดถั่วหรือว่าสภาพอากาศหรืออะไรก็แล้วแต่ ทำให้ถั่วงอกงอกแค่1ต่อ8หมายถึงว่าโยนเมล็ดถั่ว1กิโลได้ถั่วงอกไปแค่8กิโลหมายความว่า ถั่วงอกเราหายไป2กิโล การผลิตเนี่ยมันจะใช้เงินมากขึ้นถูกต้องไหมฮะมันก็จะส่งผลต่อต้นทุนการผลิตและกลายเป็นว่าเราอาจจะคำนวณต้นทุนการผลิตที่9บาทต่อกิโลเนี่ยมันอาจจะกลายเป็น10บาทต่อกิโลนะครับอันนี้ไม่รู้แล้วแต่ปัจจัยของแต่ละคนซึ่งมันต้องไปนั่งคำนวณนะครับ มันก็จะส่งผลต่อกำไรเห็นไหมฮะ กำไรเราก็น้อยลงนะครับเรื่องที่2อันนี้เป็นเรื่องที่ผมเจอบ่อยมากนะครับจริงๆลูกค้าผมก็จะเป็นแผงผักที่ตลาดแล้วก็เป็นลูกค้าก๋วยเตี๋ยวผัดไทยด้วยเศรษฐกิจแบบทุกวันนี้เนาะ ผมไปเจอ อีกเคสหนึ่งแล้วกันแบบอยู่ดีๆเนี่ยนะครับปิดร้านหายไปเลย ค้างค่าถั่วงอกผมอยู่ก็คือหลักพันนะครับอันเนี้ยเห็นไหมจากการที่เราจะต้องมีเงินหมุนเวียนในการซื้อเมล็ดถั่วหรือค่าน้ำค่าไฟค่าเดินทางอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งวันนี้ เราเก็บเงินลูกค้าไม่ได้แล้วนะฮะกลายเป็นว่าเอาเงินหมุนเวียนหายไปเราก็ต้องควักเนื้อตัวเองเนี่ยเข้ามาเติมเพราะว่าลูกค้าเขาหนีไปแล้ว นะครับเคสนี้ติดผมประมาณ2สัปดาห์นะครับคือโอเคเราซื้อขายกันมานานแต่ด้วยความไว้ใจเนาะเรื่องเงินกับความไว้ใจมันก็ พูดยากทุกคนจริงๆผมก็เห็นใจนะด้วยเศรษฐกิจอย่างนี้ด้วยผมก็ไม่ได้อะไรกับเขานะครับแต่ว่าอยากจะเอาเคสที่ผมเจอเนี่ย มาเล่าให้กับทุกคนฟังเพราะว่ามันก็ส่งผลต่อกำไรในกระเป๋าอะจริงๆกำไรมันไม่ได้มากนะทุกคนเราอย่าไปดูแต่ว่าโอ้โหทำถั่วงอกรายได้หลักหมื่นรายได้ 60,000 รายได้แสนนึงต้องไปดูด้วยว่าการที่คุณจะได้ รายได้ 60,000 หรือแสนนึงอะกำไรมันกี่เปอร์เซ็นต์นะครับต้นทุนแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันนะครับบางคนไม่มีน้ำบาดาลบางคนใช้น้ำประปาอย่างเงี้ยต้นทุนมันหลายอย่างนะครับเราอย่าไปมองแต่ว่าโอ้โหเงินมันเยอะเว้ย 60,000 แสนนึงเนี่ยถ้าเราทำนะเราจะ ปลดหนี้หรือทำให้นะครับให้ครอบครัวมันดีขึ้นมาได้นะจากประสบการณ์น่ะคือหลายๆคนน่ะเขาบอกแต่ข้อดีหมดแล้วถ้าใครติดตามผมอ่ะจะสังเกตได้ว่าผมจะบอกแต่ข้อเสีย ว่าในการทำถั่วงอกเนี่ยเราจะต้องเจอข้อเสียหรือเจอปัจจัยอะไรบ้างในการที่เราทำธุรกิจหมายความว่าการที่เราจะกระโดดเข้ามาทำอะไรสักอย่างนึงเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามันมีข้อเสียอะไรบ้าง เรารับข้อเสียพวกนั้นได้ไหมแล้วมันสอดคล้องกับปัจจัยที่เรามีอยู่ณปัจจุบันณปัจจุบันไหมถ้าสมมติว่าเราเดินเฮ้ยข้อเสียมันว่ะข้อเสียที่เขาพูดมาเนี่ยเรารับได้เราจะต้องเจอกับอะไรบ้างแล้วทรัพยากรที่เรามีอยู่เนี่ยมันเอื้ออำนวยต่อการที่เราจะทำถั่วงอกไหมอันเนี้ยค่อยมารับกันนะครับค่อยมาดูกันว่าโอเคเราจะเริ่มไหมไม่ใช่แต่ฟังแต่ว่า โอ้โหมันดีอย่างนั้นอย่างนี้ดูล่าสุดเคสเดียไอคอน ผมเข้าใจคนที่เข้าไปนะเพราะว่าผมก็เคยเจอแต่ไม่ใช่ The iCon แต่ผมจะไม่เอ่ยแล้วกันคอนเซปต์ในการโกงเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับอันนี้ว่าไปเดี๋ยวพูดไปอีกวิดีโอหนึ่งแล้วกันแต่ที่แน่ๆผมอยากให้คนที่เข้ามาฟังวิดีโอเนี้ย ไม่คิดแต่ว่าโอ้รายได้มันเยอะเว้ยถั่วงอกเนี่ยจริงๆอ่ะผมว่าทำอะไรมันรวยหมดนะครับทำอะไรก็รวยหมดแหละแต่ประเด็นคือว่าอะไรที่มันสอดคล้องกับสิ่งที่เรามีอยู่หรือทำอยู่นะครับก็หวังว่าวิดีโอเนี้ยนะครับจะเป็นประโยชน์กับคนที่กำลังจะทำถั่วงอกหรือคนที่เริ่มต้นทำถั่วงอกใหม่ๆแล้วกันเนาะก็พยายาม ควบคุมดีๆให้ถั่วงอกมันออกตามที่เราต้องการนะครับจะมากจะน้อยเนี่ยมัน control ได้ทุกคนนะฮะแล้วก็เรื่องการเก็บตังค์ลูกค้าเนี่ยนะครับก็ทุกคนจะมีวิธีการแต่ละคนเก็บยังไง นะครับให้มันได้ตามที่เราต้องการนะฮะมีอีกเคสหนึ่งนะครับจากพี่ที่สกลนครโอ้โหอันนี้เหมือนกันครับแผงหายไปเลยติดเงินน่าจะ 20,000 กว่าบาทนะพี่คนนั้นคือ แบบโอ้โหแทบล้มเลยแต่โอเคเขาอาจจะมีวิธีการที่ทำให้ เงิน 20,000 ที่มันหายไปเนี่ยนะครับกลับคืนมานะครับทุกวันนี้ก็ยังซื้อเมล็ดถั่วจากผมอยู่นะครับแต่เคสนั้นนี่หนักเหมือนกันเคยเห็นใจเพราะว่าผมก็เคยเจอนะครับพอลูกค้าเขา เจ๊งจากการทำธุรกิจเนี่ยแล้วไปต่อไม่ได้เนี่ยสรุปแล้วยากกว่าการทำถั่วงอกเนี่ยผมว่ามันก็คือเรื่องเงินเงินทองทองนั่นแหละวิดีโอเนี้ย มันมีหลายเรื่องวนไปวนมานะครับอยากจะให้ทุกคนจับใจความสำคัญที่ผมกำลังจะเล่าแล้วก็ลองไปปรับใช้ดูนะฮะ ก็ผมก็พัฒนาตัวเองทุกวันนะครับไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรแต่แค่อยากเอาด้านแย่ๆเนี่ยมาแชร์ให้กันฟังนะครับขอบคุณครับ